มาอีกแล้วครับท่าน ยู เอส บี เอ็ม พี สาม แฟลชไดรฟ์นะครับ ลำเรื่องต่อกรคณะฟ้าสีคราม ลำทำนองกาฬสินธุ์นะครับ ลำเรื่องผาแดงนางไห ลำเรื่องไหใหญ่ล้นไหน้อยบ่อเต็ม ลองฟังตัวอย่างกันนะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะจ๊ะ
เสียงท้องคนได้ย่องจนไปทั่ว มาฟังตัวคนนำคุณขวัญชัยผู้อ้ายขยายเรื่องต่อนิทาน สมมุติเป็นผู้บันเทาฟังขี้นาคหนุ่มพี่น้องเอ๋ย
ทุกปีมาพี่เคยสรรทรงชัยแจ้งข่าวงานบุญเพื่อสัมพันธ์ไมตรีร่วมกันเออเออ
แล้วพบกันคลิป
ละฟ้องก่อนไปขุนขา
หน้า นะครับ
ฝูงเสนานาคหนุ่มมาเป็นฝูงนางเฝ้าเขาสิเว้า
คณะฟ้าสีครามกาฬสินธุ์นะจ๊ะ